สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ช่อง FusesunFuer เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรา เราเลยจะมาขอแนะนำตัวก่อนดีกว่า คือเราชื่อฟิวนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม หก สายศิลปะดนตรีค่ะ แต่หลักคือเราเรียนอยู่สายศิลปะ ด้วยความที่แบบว่าเราเรียนอยู่สายศิลปะเนาะเราก็เลยจะมาบอกเทคนิคพื้นฐานในการสอนศิลปะก่อนค่ะ คือศิลปะมีเทคนิคเยอะมาก เทคนิคสานเส้น เทคนิคสีน้ำมัน สีอะคริลิก สีโปสเตอร์ สีน้ำตอนนี้เราจะเอาเทคนิคของสีน้ำเป็นแบบเทคนิคพื้นฐานพื้นฐานแบบพื้นฐานจริงๆอ่ะพื้นฐานที่แบบทุกคนรู้แต่แบบว่าเราก็ยังจะเอามาบอกทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเหมือนแบบว่า อี พี หนึ่งของการเรียนสีน้ำเป็นคลิปที่แบบว่า ก่อนเริ่มสีน้ำอ่ะทุกคนต้องรู้เว้ย คือก่อนก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยเนาะเราต้องขอขอโทษทุกคนในที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่า เสียงเราอาจจะพันกันคำพูดเราอาจจะแบบอย่างเงี้ยแบบอาจจะแบบ สึกอะอาจจะแบบไปเร็วนิดนึงเพราะว่าว่าเราเป็นคนที่แบบพูดไวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราคนพูดไม่รู้เรื่องเนาะการที่เราจะอัดคลิปแบบเนี้ยแบบพูดแบบ อย่างเงี้ยคือแบบว่าเราเป็นคนที่แบบ เนี่ยคือมันยากอะมันยากสำหรับเราแต่เราก็แบบพยายามที่จะให้ทุกคนได้รู้สิ่งที่เราจะพูดออกไปนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์ไมค์เราอะอาจจะก้องเพราะว่าไม่ใช่ไมค์เราเลยเสียงเราอาจจะก้องนะคะเพราะว่า เราไม่มีไมค์คือเราไม่มีไมค์เลยเรามีแค่กล้องหนึ่งอันที่จะตั้งกล้องถ่ายอย่างเงี้ย เลยขอโทษทุกคนไว้ที่นี้ด้วยค่ะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มแรกนะคะเริ่มจากอุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์ที่เรามาแนะนำเนี่ยมีแบบเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่แบบว่าหาได้ง่ายๆแถวบ้านนะทางนี้นะ เริ่มแรกคือเริ่มจากสี อันนี้เป็นสีของ Leaf มีทั้งหมดสิบสองสีนะคะเป็นสีที่แบบ เราแบบสีเบสิกอะที่แบบว่าเราต้องใช้แบบประจำประจำเนาะ อันนี้มันสิบสองสีคือราคาถูกมากคือคือหาซื้อได้แบบคนที่กำลังจะเริ่มเรียนสีน้ำอะก็คือสามารถหาซื้อได้เป็นราคาจับต้องได้ทำนองนี้ ต่อไป คือแก้วใส่น้ำค่ะอันเนี้ยมันเป็นแก้วอะไรก็ได้เว้ยแต่เราแบบว่าอยากได้แก้วที่แบบว่ามีฝาปิดไงแล้วก็เลยเอาแก้วนี้แบบว่าเราจะพกพาไปไหนอะคือแบบมีฝาปิดเลยมาก่อนอะแบบว่ากันหกเนาะ พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> ขอโทษนะคะ ต่อไปเป็นเช็ดชู่คือแบบที่อื่นอะอาจจะไม่ได้เช็ดชู่แต่เราจะใช้เช็ดชู่นะคะในการเช็ดพู่กันเช็ดสีออกจากพู่กันค่ะ มาเริ่มอันต่อไปเลยดีกว่า อันต่อไปนะคะที่เราเอามาคือที่ฉีด อันเป็นที่ฉีดผมเว้ย แต่ข้างในไม่ใช่ที่ฉีดผม ข้างในไม่ใช่น้ำยาฉีดผม ข้างในคือน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา คือเราเอาไว้ฉีดแบบว่าฉีดกับจานสีที่แบบว่า อย่างเนี้ยมันแห้งแล้วใช่ไหม แล้วก็แค่เอาไปฉีดฉีดอ่ะ มันจะกลับไปเป็นแฉะๆเหมือนเดิมเว้ยแล้วแบบเป็นน้ำเป็นแบบสีน้ำที่แบบพร้อมใช้งานเหมือนเดิม มันไม่ได้ใช้สำหรับแค่ฉีดจานสีนะ มันเอาไว้ใช้สำหรับการทำงานแบบว่าเปียกบนเปียกได้ค่ะ เอามาทำแบบว่าภาพวิว ภาพท้องฟ้าอะไรทำนองเนี้ยได้หมดเลย อันต่อไปก็คือ จานสีอันเนี้ย อันนี้คือเราจะมาแนะนำคือมีสองขนาดเลยนะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ มันหาซื้อได้น่าจะหาซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องเขียนทั่วไปร้านแบบว่า บี ที เอส อะไรทำนองนี้น่าจะมีขายอยู่ ต่อไปนะคะเราจะแนะนำนี่ พู่กันสีน้ำ คือเราจะบอกก่อนนะคะว่าพู่กันสีน้ำไม่ควรใช้กับสีอื่น ไม่ควรใช้กับสีโปสเตอร์ ไม่ควรใช้กับสีอะคริลิก ไม่ควรใช้กับสีน้ำมัน แบบว่าถ้าเราจะทำงานสีน้ำแล้วก็คือต้องซื้อของสีน้ำไว้เลย ถ้าเราจะทำงานสีโปสเตอร์ก็ต้องซื้อ แบบว่าพู่กันของสีโปสเตอร์ไว้เลยทำนองนี้เราจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าพู่กันของสีน้ำมันจะมีความอุ้มน้ำมากกว่าพู่กันสีของอื่นๆนะคะ พวกนั้นเอาอย่าแบบว่า ห้ามใช้พู่กันสีน้ำร่วมกับ เทคนิคสีอื่นๆนะคะ อ่าพู่กันอะเราจะแนะนำ แบบว่าเป็นเลขสองสี่หกแปดสิบสองนี้ไปนะแบบว่าเป็นเลขคู่ไป แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือถ้าแบบว่าถ้าทุกคนอยากได้แบบเส้นเล็กๆเราทำเนี้ยใช่ไหมทุกคนก็ซื้อเบอร์ศูนย์ศูนย์หรือเบอร์ศูนย์ติดไว้ในกระเป๋าก็พอแล้วค่ะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะแนะนำอ่ะมีแค่นี้ต่อไปเราจะแนะนำเทคนิคสีน้ำแบบจริงจังแย่ เทคนิคสีน้ำวันนี้ที่แบบว่าเราเอามาแนะนำเนาะมีทั้งหมดสองเทคนิค เป็นเทคนิค wet on wet กับ wet on dry ก็คือเปียกบนเปียกกับเปียกบนแห้งนั่นเองค่ะ เปียกบนเปียกกับเปียกบนแห้ง เปียกบนแห้ง <laughs> เปียกบนเปียกกับเปียกบนแห้งแตกต่างกันยังไงเราจะให้ทุกคนดูคลิปที่เรากำลังจะเริ่มภายในสาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
เริ่มจากเทคนิคเปียกบนเปียกหรือ wet on wet ก่อนนะคะ เทคนิคนี้วิธีการทำคือง่ายมากก็แค่ชโลมน้ำลงไปบนกระดาษให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำสีตามที่ต้องการลงไปค่ะ เราทำการแต้ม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 บนกระดาษนะคะ เห็นไหมคะว่า เนื้อสีของสีค่ะ มันฟุ้งเข้าหากันกระจายเข้าหากันค่ะ เทคนิคนี้นะคะสามารถนำไปทำสีของท้องฟ้าได้ เนื่องจากสีมันประสานเข้าหากันได้ดีมากค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะ คือเทคนิคเปียกปนแห้งหรือเทคนิค wet on dry ค่ะ เทคนิคนี้นะคะทำได้ง่ายมากๆ เนื่องจากเราแค่จุ่มสีที่ต้องการนะคะ จุ่มให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็ทาลงบนกระดาษที่แห้งค่ะ เทคนิคนี้นะเป็นเทคนิคพื้นฐานที่ก่อนเรียนสีน้ำอ่ะทุกคนต้องรู้ค่ะ
คลิปต่อไปเราจะใช้เทคนิคอะไรแบบว่าเราจะสานเส้นเราจะใช้สีอะคริลิกเราจะบอกเทคนิคสีโปสเตอร์หรือแบบว่าเราจะทำ อี พี ต่อไปจาก อี พี นี้คือสีน้ำต่อจาก อี พี นี้แบบว่าเราจะเอาสีน้ำไปทำอะไรบ้างทำผิวคนทำภาพวิวทำเนี้ย จะเอาไปต่อหรือเปล่าต้องขอทุกคนแบบว่าติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณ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 ค่ะ อ่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย